สองร้อย
สวัสดีค่ะ ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
อ๋อใส่ที่ว่าพัสดุนะครับ
ขอทราบหมายเลขพัสดุค่ะ
อ๋อใบที่พัสดุอะไรไม่ได้ส่งครับ
ขอทราบชื่อนามสกุลนะคะ เดี๋ยวตรวจสอบให้ค่ะ
อ๋อชื่อนายเอ่อเอ่อนายหิวจิ๋ม
หิวมากไหมคะ หิวมากไหมหิวมากไหมฮะ
ครับผม
เลยกดเข้ามา
หน่อยสิคะ เดี๋ยวหนูให้ดูมากกว่านี้อีก
อ่าค่ะ อ่างั้นรบกวนคุณลุงแจ้งชื่อและนามสกุลค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเป็นคนอ่ะทำการตรวจสอบให้ค่ะ
หนูมีคลิปเด็ดๆส่วนตัวเพียบเลยนะคะ ดูหนูเข้าด้วยนะ
อ๋อบอกชื่อด้วยหรือครับ
ค่ะ
อ๋อชื่อนาย นายนายหัว
อะไร
นายหัวควยแดงแจ๋
ค่ะ
นามสกุล นามสกุล
ค่ะ
ครับ
ค่ะแจ้งมาเลยค่ะ
นามสกุลหัวควย
ค่ะแจ้งค่ะแจ้ง
ครับหัวห
อ่ะชื่อัหัวชื่อหัวชื่อหัวควยนามสกุลก็หัวควยเหรอคะ
ว ครับผม
แสดงว่าเป็นคนหัวควย